ครับผมสวัสดีครับผมนะบ่าวมืดสิพาเฮ็ดหยังล่ะบัดนี้
โอ้ยเปล่าสวด
ผู้บ่าวโสดเล่นว่าวแล้ว
เออดินวาวตัว คนโสดเนาะ
อันนะ ลงตั้งลง
คนโสดคนโสด
เอาใส่กล่องมึงเด้ก็บอกมาตั้ง
หอยอยู่
หึ
หอยอยู่ไหนเด้
ไปมาแม่ มาตั้ง มาเร็วโอ้มาหา มาถ่ายเขาเจ้า นี่ครับบ่าวโสดจะเล่นว่าว <laughs> เอามาตากให้
อันนี้จอ
เอ้าของมึงคือกว้างแท้วะ อันนี้คือบ่กว้างวะ หนึ่งเนี่ย โอ้มันบ่กว้างคือว่า เอาศูนย์จุดหกก่อน แล้วเบิ่งผู้บ่าวโสดนะครับผู้บ่าวโสดเล่นว่าว <coughs> บ่าวมืด บ่าวมืดมันโสดมันสิเล่นว่าวนะครับ
เนียน
โอ้บักอันนี้ เฮ็ดไปทั่วเนาะ
เจ้า เป็นน้องข่อยบ่
<laughs>
เจ้าเรียนข่อยบ่
เฮ้ยบ่เล่นบ่ดอก
บ่เสียดอกข่อยบ่เล่น
<laughs> เป็นไปได้บ่าวมืดเล่นว่าว ว่าวจุฬา ผู้ใดเล่นผู้ใดเล่นเมื่อคืนนี่เราคือว่ามีคนเล่นว่าว
บ่มีของวัดก่อน
อ๋อเมื่อก่อน มึงเอาขึ้นแล้วบ่
บ่ข้อยแข่งธนูมึงซื่อ
อ๋อ ดังบ่
ดังอยู่แต่บ่ม่วน บ่คือหมอลำซิ่งเลย
เอาบักกันนี่ กะว่าวเนาะมันบ่แม่นลำซิ่งนี่ ป้า โอ้ <laughs> มึงต้องแล่นไปทางพุ่นเด้อ อาจสิปล่อยทางพี่
แม่น ทางหมดแล้ว
บ่นี่เอาแล่นอยู่นี่ก็สิ
ต้องปล่อยเสื้อแขนยาวดิ
ฮะ
ปล่อยเสื้อแขนยาว
เออก็ก็ค่อยๆขึ้นแล้วเนาะก็ค่อยๆป
โอ้ยมันลมมันบ่มี
เฮ้ยขึ้นห่วยมี
ถ้าลมบ่มีถ้าลมมันมีมันก็ปล่อยคามือแล้วแหละ
เออ มันก็สิแล่นไกลปานนั้นติโดนี่
ว้ายกิโลหนึ่งหมดแล้ว
พูนไปแล่นมาแต่พู้น หาเว้าได้เป็นกิโลบ่นี่แหม
วิ่งสู้ฟัด
ลมมันมีอยู่นี่มันมีลมอยู่นี่เอื่อยๆข้างเทิงแฮ่งสิแรง
แม่น
เบิ่งธงดูเทิงธงเทิงพู้นน่ะปลิวแว่ๆอยู่พู้นน่ะ มืด <laughs>
ใส่ธง ใส่ธง อยู่ใส่ธง
เออในจินตนาการกูนี่แหละ
โอ้ ครับ
ในจินตนาการกูนี่แหละ
ลมเฮียงเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งธงรถ
ส่งผิวแหวะแหวะอยู่
เบิ่งธงรวด สนเข้าเหมือนกัน
อืม
สนเข้าข้างนอกกล้วยนี่
อืม อันนี้กูเลยสิบ่แล้วจักเทื่อ <laughs> เปลืองแบตกูซื่อ
มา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 ไอ้มาน้องจะพาไปเที่ยวสุรินทร์จะพาละไอ้นั้นไปกิน
แล้วเป็นหยัง
แค่นี้ก็เอา
อืม
จบ
จบแล้ว
อืม เอา สงสัยแผ่นสะดุด
โอ้
แผ่นสะดุดแผ่นสะดุด
โอ้
เราตัวนี้มันยังใส่ลมแหง
บ่ล่ะ
ปีกมันแข็ง ปีกมันแข็ง
เอาบ่ใส่หาง
บ่มีหางในบาวจุฬาบ้าบ่บาวจุฬาบาวจุฬามีหาง
<laughs>
เข้าไป
มาทักทายมาทักทายมาทักทาย
แอะ
อืม
ไฟไหม้มือเจ้าของ
ซื้อผ้าเบิดจักบาท หยิบเอาบ่ฮะ
ติดกาว
ติดกาว
อืม
เอาบ่ขาดบ่
บ่
กาวหยังกาวร้อน
บ่ครับกาวกาวยาง
อ๋อ คือบ่หยิบเอา คือบ่หยิบเอา
โอ้ นี่บ่เหลียวเกลือแหละ อยู่บ้านอันนี้ เขาเอาผ้ายางเฮ็ด
อืม เดี๋ยวลมกำลังมา
อืม สี่โมงกว่านะลมแหง
อืม อืม ปูมันอยากเบิ่งเดี๋ยวมันเอิ้นลงมาดอก ไปแลนมึงดู
ยัง
ฮัดแบบมันก็เอียงกันเนาะ บักกันนี่
อืม ตักนี่พี่
ไฟล้นโลด
บา
เอาอยู่นิ่งๆอะเนาะ
เอาอันนี้เพื่อมันเอียงใส่เขามาปรับตรงนี้เอา
บ่ให้มันหลุดไหม โอ้ติ
เอียงใส่เอียงขวา
เอาก็ไฟล้นให้มันนิ่งอะเนาะ
บา ลงมาแล้วมาแล้ว
เนี่ยลงมาแล้วนะ เฮ็ดเร็วๆไปหยัง
จริงดินี่ ว่าจะมาแต่เมื่อคืนแต่เมื่อย
เป็นหยังมามึงเมื่อย
โอ้
โอ้
สาปูนลังพระมีคนเห็น
<laughs> จำไว้ <laughs> มึงอย่าไปฉาบปูนหลังพระ
ผู้สาปูนลังพระอะไรวะ
อืม
โมเมน
เฮ้ยลมมาแล้ว
แห้งด้วย อยากให้มันแห้ง ผู้สาปูนลังพระ โอ้ลืมมากล่าวมา หลุดด้วยนี่
ไฟล้นตัว <coughs> ติดธนูหรอบ่
โนติดหลัง เสียไปเสียมก็อยู่แล้วท่าน
แม่นบ่ โอ้
ขั้นตอนนี้การประกอบก่อนนะครับ ก่อนจะได้เล่นนี่เสียลำบากมาก
อืม กูสิบ่ได้ก็สิครบคลิปแล้วล่ะเฮ้ยแปดนาทีเลย
ไปไปใช่ปะ
นี่ประกอบว่าว ประกอบว่าวก่อนนะครับผม
นี่นะครับ
นะครับบ่าวมืดเล่นว่าว บ่มีหยังเฮ็ด
อืม
นั่งเล่นว่าวอยู่บัดนี้โอ้ยเนาะ หามเอ้ยเมียก็บ่มี เล่นว่าวซะแล้ว
ก็มาปั่นเจะเหรียญอยู่นี่ดิ เดี๋ยวมาปั่นเจะเหรียญอยู่ดิเลย
ว่าตันบ่
อืม มาปั่นเจะเหรียญอยู่เห็นว่าก็ได้
ยาวปานนั้นติเดี๋ยวนี้
เออ
โอ้ย ยาวโพด
ที่บทถือตามสูตรเลย มันหย่องปัวมันคัก
เออ
หย่อง
ก็จะว่าบ่สิเฮ็ดสองคนสองคนผัวเมียแด่นเนาะ
มืออื่นจะเอิ้นหมู่เด้อ
เออ
เฮ็ดมันเลี้ยวเด้อสองคนผัวเมียเด้อ
เออ เออ
อืม
เออเออเอาเอาเพิ่น
เฮ็ดสองคนมันแล้วเด้อ
เฮ็ดซอยแต่แม่นั่งเฝ้าอยู่หัน
อืม เด็กเด้อหามเลย อืมใครว่าบ่มีลำ
เอา
ใครว่าบ่มีลำ
จัก
อย่าที่กี่ตัวเลย
อืม
ธรรมชาติลงโทษ
ไปแล้วไปแล้วมันไปเล่นแล้วไปเล่นว่าวผู้เดียวแล้วนะ เออไปเล่นว่าว
มีน้ำไฟไว้
อืมเล่นว่าวผู้เดียวแล้วบัดพี่น้องเอ้ย มันไปเล่นว่าวผู้เดียวแล้ว สิบเอ็ดนาทีผ่านไป
ไวเหมือนโกหกเข้าใจปะ
<laughs>